ว้าว ในวัย 61 ปีศิธา ทิวารียังคง fit and firm ราวกับวัยหนุ่มสาวทำให้ใครหลายคนต้องอ้าปากค้างแล้วคุณละพร้อมจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองบ้างไหม ลองนึกภาพดูสิครับร่างกายที่ผ่านกาลเวลามาเกือบ2 ทศวรรษแต่ยังคงมีซิกแพคชัดเจนกล้ามเนื้อแน่นเปรี๊ยะเหมือนนายแบบมืออาชีพนั่นคือภาพของแด๊ดดี้ปุ่น หรือศิธา ทิวารีที่เพิ่งจุดกระแสในโซเชียลมีเดียให้ฮือฮาอีกครั้งหลังจากที่เพจ BizFit โพสต์ภาพผลงานจากโครงการโปรเจกต์ลีนร่างทองระยะเวลา 3 เดือน ซึ่งเป็นโปรแกรมออกกำลังกายและดูแลโภชนาการที่ช่วยเปลี่ยนแปลงร่างกายให้ฟิตสมส่วนโดยเฉพาะในวัย 60 ต้นๆของเขา เริ่มต้นจากจุดที่ไขมันในร่างกายอยู่ที่ 25% ซึ่งถือเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงสำหรับผู้ชายวัยกลางคนแล้วเขาก็ทุ่มเทลดมาลงเหลือเพียง 15% ภายใน 3 เดือนเท่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นเขายังตั้งเป้าหมายไว้อีกว่าจะลดต่อไปให้ถึง 12% ในเดือนถัดไปนี่แหละครับที่ทำให้หลายคนยกให้เขาเป็นร่างทอง จริงๆไม่ใช่แค่ชื่อเล่นแต่เป็นผลลัพธ์ที่มาจากวินัยและความมุ่งมั่นในโพสต์นั้นยังมีคำคมสร้างแรงบันดาลใจที่ว่าการดูแลตัวเองไม่มีวันหมดอายุ ซึ่งเหมาะสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะเริ่มฟิตหุ่นตอนไหนดีเพราะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็เริ่มได้เสมอ นอกจากนี้บิสฟิสยังโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดให้พี่ปุ่นด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิดครับพี่ปุ่นศิธาร่างทองขอให้ปีนี้ในวัย 61 ปีแต่หุ่นเหมือนวัย 16 ปีนะครับขอให้มีความสุขมากๆและมอบร่างทองนี้เป็นของขวัญวันเกิดจากผมหัวใจสีแดงอย่าหลงรักความสำเร็จจงหลงรักในนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จคำพูดนี้ชวนให้คิดนะครับว่าความสำเร็จทางกายภาพไม่ได้มาจากโชคแต่มาจากนิสัยประจำวันที่เราค่อยๆสร้างขึ้น หลังจากโพสต์นี้แพร่สะพัดแฟนคลับและชาวเน็ตต่างพากันชื่นชมไม่ขาดสายบอกว่าหุ่นของท่านในวัย 61 นี้เหมือนวัยรุ่นเลยทีเดียวซิกแพคชัดมากกล้ามเนื้อเป็นมัดๆชัดเจนถือเป็นตัวอย่างที่ทำให้หลายคนอยากลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามบ้าง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปศิธาไม่ได้แค่ฟิตเพื่อโชว์แต่เขากำลังแสดงให้เห็นว่าการดูแลสุขภาพคือการลงทุนระยะยาวที่ใครๆก็ทำได้ ย้อนรอยชีวิตสุดน่าทึ่งของศิธา ทิวารีจากนักบินผู้กล้าหาญสู่ไอคอนแดดดี้ในตำนาน สำหรับแฟนๆที่อยากรู้จักเขาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นศิธา ทิวารีหรือที่รู้จักในชื่อนาวากาตรีศิธา ทิวารีย่อมาจากนาวาตรีซึ่งเป็นยศทหารเรือหรือทัพอากาศเกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 เป็นลูกชายของนายมานพทิวารีและหม่อมราชวงศ์จารุวรรณทิวารีราชสกุลเดิมคือวรวรรณซึ่งครอบครัวของเขามีพื้นฐานที่มั่นคงและให้ความสำคัญกับการศึกษา เส้นทางการศึกษาของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยครับเริ่มจากโรงเรียนเซนต์ดอมินิกซึ่งเป็นโรงเรียนคาทอลิกชื่อดังที่เน้นวินัยและคุณธรรม จากนั้นเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสถาบันชั้นนำของไทยที่ผลิตบุคคลสำคัญให้สังคมออกมามากมายและโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 โดยเขายังดำรงตำแหน่งประธานรุ่นอีกด้วยก่อนจะจบปริญญาตรีจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชซึ่งเป็นสถาบันฝึกอบรมนักบินชั้นนำของกองทัพอากาศไทย หลังจบการศึกษาศิธาเข้าปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพอากาศทันที กลายเป็นนักบินขับไล่ฝีมือฉกาจโดยบินเครื่องบินรบ F5 และ F-16 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบขับไล่ที่ทันสมัยในยุคนั้น F5 เป็นเครื่องบินเบิกทางสำหรับการฝึกส่วน F-16 เป็นเครื่องบินรบขั้นสูงที่ใช้ในภารกิจจริง เป็นเวลากว่า 8 ปีตำแหน่งสุดท้ายของเขา คือรองหัวหน้าแผนกแผนร่วมในกรมยุทธการทหารอากาศ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่วางแผนยุทธศาสตร์การรบทางอากาศก่อนที่เขาจะตัดสินใจหันเมาส์สู่เส้นทางอื่นที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน เส้นทางสู่เวทีการเมืองที่เต็มไปด้วยความท้าทายของศิธา ทิวารี จากผู้พันปุ่น ซึ่งเป็นฉายาที่มาจากยศของเขา สู่การเป็นนักการเมืองมือฉมังศิธาเริ่มต้นอาชีพการเมืองกับพรรคไทยรักไทยของนายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นพรรคที่เคยครองอำนาจอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงนั้น และในการเลือกตั้งครั้งแรกของเขาเขาก็ประสบความสำเร็จทันทีได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาภากร สส เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครจากนั้นก็ได้รับมอบหมายบทบาทสำคัญเช่นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หน้าที่สื่อสารนโยบายรัฐบาลให้ประชาชนเข้าใจ และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ช่วยประสานงานด้านการเมืองภายในรัฐบาล แต่ชีวิตการเมืองของเขาก็มีอุปสรรคใหญ่หลวงนะครับ ในปีพุทธศักราช 2550 เขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีจากกรณีเกี่ยวข้องกับการเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย ซึ่งถูกยุบพรรคจากเหตุการณ์ทางการเมืองที่ร้อนระอุในขณะนั้น นี่คือจุดที่อาจชวนให้ถกเถียงเพราะหลายคนมองว่ามันเป็นการเมืองแบบไหนกันแน่ อย่างไรก็ตามหลังจากพ้นโทษศิธาก็กลับมาสร้างชื่อเสียงอีกครั้ง โดยเข้าร่วมพรรคไทยสร้างไทยร่วมงานกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคผู้ช่วยจัดการภายในพรรคและเคยถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำซึ่งแสดงถึงความน่าเชื่อถือของเขาในวงการ ในปีพุทธศักราช 2565 ศิธากลายเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลในฐานะแด๊ดดี้ศิธาด้วยภาพลักษณ์ที่อบอุ่นสุภาพบุญคุณและร่างกายสุขภาพดีจนได้รับฉายาแด๊ดดี้แห่งชาติ ล่าสุดภาพร่างทองชุดนี้ยิ่งตอกย้ำว่าความหล่อและวินัยในตัวเขาไม่มีวันเสื่อมโทรมแม้ว่าปัจจุบันเขาจะห่างเหินจากข่าวการเมืองบ้าง แต่การโชว์ซิกแพคครั้งนี้กลับทำให้เขาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง แต่ที่นี่แหละที่มันเริ่มจะน่าถกเถียง ภาพล่าสุดของแด๊ดดี้ปุ่นไม่ได้แค่เพื่ออวดหุ่นเท่านั้น แต่เขากำลังพิสูจน์ว่าการดูแลตัวเองคือการให้เกียรติต่อชีวิตในทุกช่วงวัย 61 สำหรับเขาไม่ใช่ตัวเลขที่บ่งบอกถึงความชรา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานใหม่ที่แข็งแกร่งหล่อเหลาและมีวินัยยิ่งกว่าเดิมบางคนอาจมองว่ามันเป็นแรงบันดาลใจสุดยอด แต่บางคนก็อาจคิดว่ามันยากเกินไปสำหรับคนทั่วไปคุณล่ะครับคิดว่าอายุเป็นอุปสรรคต่อการฟิตหุ่นจริงหรือไม่ หรือว่ามันแค่เรื่องของ mindset มาแชร์ความเห็นในคอมเมนต์กันเถอะวะ ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่ และมีเคล็ดลับดูแลตัวเองอะไรบ้างที่อยากแบ่งปัน